พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นจักรพรรดิพระเครื่องของประเทศไทย ผู้สร้างคือสมเด็จโตพรหมรังสี การสร้างนั้นก่อนปี 2415 คราวนี้เราหันมาดูพระที่ปรากฏ พระนี้เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ โดยทั่วไปจะกล่าวโดยศักยภาพคือเนื้อกล้วยหอม คราวนี้หันมาดูสภาพที่แท้จริง นี่คือการถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือธรรมดาและหลอดไฟหลอดเดียว คราวนี้มาขยายดูการขยายเนื้อพระ นี่คือเนื้อพระที่ถ่ายทำด้วยกล้องดิจิตอล ไม่ใช่กล้องโทรศัพท์ 6x เท่านั้น เนื้อหามวลสารที่ปรากฏเป็นภาพที่แท้จริงของเนื้อพระ ผู้คนจำนวนมากมายของประเทศไทย พระอาจารย์ที่วัดโด่งดังในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครได้กล่าวโดยทั่วไปว่า พระสากลนิยมพระที่การค้าขายของสมาคมค้าขายพระของประเทศไทย เป็นพระที่ไม่ทันยุค ทุกคนล้วนทราบกันมานานแล้วว่า พระแท้มีสภาพเช่นไร แต่ไม่ปรากฏในระบบการซื้อขายของประเทศไทย ในยุคสมัยนี้ เราสามารถติดต่อสื่อสารและถ่ายทอดกล้องได้เด่นชัด เหนือล้ำกว่าการถ่ายทำในอดีต ซึ่งสามารถตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างได้ ลักษณะทุกอย่างจะมองให้เห็นศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่เด่นชัดและง่ายได้ ในยุคสมัยนี้ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของพระเครื่องแต่อย่างใด ความรู้ของคนในยุคนี้ ได้ก้าวล้ำกว่าพวกที่ค้าขายพระ ที่ถูกบล็อกด้วย ความรู้อันหลอยถ้วยของ ผู้ที่มีอำนาจในวงการพระเครื่อง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เห็นนี้คือความเป็นจริงของประเทศไทย พระนี้ไม่ปรากฏ ในสนามพระแต่อย่างใด ที่เห็นนั้นคือพระที่เป็น สมบัติ ของผู้คนที่ครอบครองพระ พระนี้อายุ นานกว่า3ชั่วคน หรืออาจจะถึง5ชั่วคนก็ได้ เพราะอายุของเนื้อพระนี้ ไม่น่าจะต่ำกว่า170 ปี นี่คือปรากฏการณ์ที่ถ่ายทอดและสื่อสารกัน ด้วย สายตา ที่ง่ายดายและเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏนี้ นี่คือ สิ่งที่เป็นจริงในยุคสมัยนี้ ซึ่งศักยภาพของวัสดุศาสตร์ และวิวัฒนาการของการเรียนรู้ ได้ก้าวล้ำไปเป็นอันมาก แทบจะกล่าวได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง สูงล้ำ จนที่ ปิด ความเป็นจริงไม่ได้ วาสนาของผู้ที่ได้ครอบครองและเรียนรู้พระนั้น นั่นคือชะตากรรม ของผู้คนทั้งแผ่นดิน นับเป็นวาสนาที่ได้ชมพระ และเรียนรู้มาเป็นเวลานาน พระนี้ เป็น ที่สุดของแผ่นดินประเทศไทย กล่าวได้ว่า พระนี้หายากสุดๆ คำถามมาจากประสบการณ์เช่นไร มีผู้คนหลายคนที่เคยเห็นพระนี้ แล้ว จากโลกนี้ไป ตอบว่า มึงเอาพระอย่างนี้มาให้กูดู พระกูที่มีอยู่เก๋หมดทุกองค์ มึงทำกูอีกแล้ว บุคคลผู้นั้น ก็จากโลกนี้ไปนานแล้วเช่นกัน เพราะบุคคลผู้นั้นถ้าอยู่ตอนนี้ ก็ต้องมี90 ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือประสบการณ์ของผู้คนทั้งแผ่นดินประเทศไทย เพราะบุคคลเหล่านั้น ไม่เคย ซื้อขายพระ พยายามไขว่คว้า ได้แต่พระที่ไม่ทันยุค แต่หลงเข้าใจว่าทันยุค จนกว่าจะได้ทราบ หรือพบเจอพระที่แท้จริง เพราะในอดีต เมื่อผู้นำในท้องถิ่น กล่าวว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้ ทุกคนก็เชื่อ แม้แต่ในสมาคมหลอยถ้วยของประเทศไทยก็ไม่รอด พ้น ความเชื่อถือ ของบุคคลที่กล่าวอ้างว่า เป็นหัวหน้า ของกลุ่มผู้ค้าขายพระ ผลที่สุดออกมา ไอ้ยา เราไปปล่อยให้หมาวิ่งข้างหน้าคนมันเดินตามหลัง ยังพอนำทางไปได้ดันเอาหมามาจูงหน้าบอกว่าพระนั้นแท้เวรกรรมจริงๆอามิตาพุทธ ตอนนี้มาขยายและเรียนรู้ความรู้วิชาการ เรียนล้ำ ก้าวหน้าเดินกว่าหมาที่เคยนำหน้าเรา นั่นคือความภูมิใจของแผ่นดินประเทศไทยไม่เป็นไร นี่คือ จักรพรรดิพระเครื่องของประเทศไทย แต่อย่าลืม หมาฝูงนี้มีเป็นฝูง ฮ่าฮ่าฮ่าใครได้ไป แล้วแต่เวทนาของผู้คน อามิตาพุทธ